เขามีกินมีเที่ยวแต่ว่า ทำน้องขนาดนี้ไม่เคยมาเยี่ยม ไม่เคยขอโทษ เขาไม่ช่วยแม้แต่บาทเดียวนะทุกคน แม่ว่ามันไม่มี ความเป็นธรรมแล้ว
เป็นสองปีที่ต้องทนทุกข์ทรมานสำหรับอ๊อฟธนกฤต วุฒิโทรงค์นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง สิบหก ห้าว สิบเก้า เดือด หลังประสบอุบัติเหตุถูกสาวเมาแล้วขับ ขับรถพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของออฟจนเขาต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงซ้ำคู่กรณียังไม่เคยมาเยี่ยม ไม่เคยขอโทษและไม่จ่ายค่าเสียหายตามที่เคยตกลงกันไว้ จนคุณแม่ของออฟต้องออกมาเรียกร้องต่อสู้ทวงความยุติธรรมให้กับลูกชายมาตลอดสองปี สุดท้ายเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาศาลตัดสินแล้วสั่งจำคุกสาวเมาแล้วขับหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญาพร้อมกับสั่งชดใช้ให้ผู้เสียหายเป็นจำนวนเงิน สี่ ล้านบาทแม้หลายคนยังมองว่าการจำคุกหนึ่งปีนั้นน้อยเกินไปเมื่อเทียบกับชีวิตของคนคนหนึ่งที่ต้องกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปตลอดชีวิตแต่ล่าสุดสาวคู่กรณียังไม่ได้รับโทษตามที่ศาลตัดสินโดยคุณแม่ก็ได้ออกมาเผยผ่าน Facebook ส่วนตัวว่าทนายส่งข่าวมาค่ะแม่อ้อมได้รับเอกสารจากทนายตอนนี้จำเลยไม่มารายงานตัวไม่มารับโทษตามคำพิพากษาศาลชั้นอุทธรณ์ภาคห้าศาลได้ตัดสินให้จำเลยจำคุกน้องออฟกับแม่ได้แต่รอคอยให้เขามาเยียวยาบ้างแม่ขอแค่เศษเงินเขาเพื่อจะซื้อนมให้น้องแต่ตอนนี้จำเลยเมาแล้วขับที่ชนน้องได้หลบหนีไปแล้วค่ะตอนนี้แม่ลำบากเขาไม่เคยมาเยี่ยมไม่ขอโทษไม่เยียวยาน้องเลยตามคำสั่งศาลแม้แต่บาทเดียวแม่ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแม่กับน้องจะอยู่กันอย่างไรต่อไปดีคะพร้อมกับอัดคลิปร้องไห้ระบายความในใจโดยเธอบอกว่ามันไม่มีความเป็นธรรมแล้ว
จะซื้อนมให้น้องขอแค่เศษเงินเท่านั้น เดือนกี่ตังก็ได้ เดือนกี่ตังก็ได้แต่เขา เขาไม่ช่วยแม้แต่บาทเดียวนะทุกคน เขาไม่ช่วยแม่ไม่ช่วยน้องแม้แต่บาทเดียว แม่ขอแค่เศษเงินเขาแค่นั้น เขามีกินมีเที่ยวแต่ว่า ทำน้องขนาดนี้ไม่เคยมาเยี่ยม ไม่เคยขอโทษ ไม่เคยจ่ายให้น้องไม่เคยซื้อนมซื้อแพมเพิร์สผ้าอ้อมให้น้อง แม้แต่อย่างเดียวสตังค์แดงเดียวเขาก็ไม่ให้ทุกคน แม่ว่ามันไม่มี ความเป็นธรรมแล้ว แม่ว่าไม่รู้จะไปพึ่งใคร
งานนี้เราคงต้องรอติดตามกันต่อไป อีจัน บันเทิงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าออฟธนกฤตและครอบครัวจะได้รับความเป็นธรรม หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมแอดจะนำมารายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ